ก็ได้วะก็กราบสวัสดี ปาร์ตี้ไม่ไม่จัดไม่จัด กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมนะช่างหัวมันเออ เอาว่าวันนี้จะมาอัญเชิญอะ เชียนเชิญแบบอัญเชิญตัวละคร เอส เอส อาร์ ภาคเหมือนง่วงนอนก็มันง่วงนอนจริงๆเอาแหละ เอออัญเชิญเลยดีไหมเนี่ย เอาไงดีอะคุณผู้ชมไม่กล้าน่ะ สี่สิบเอ็ดใบนี่ฟาร์มอย่างนาน คือจะอัญเชิญได้หรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลยนะ เนี่ยคือผมฟาร์มตั๋วแดงไม่ได้จะฟาร์มตั๋วดำเพราะตั๋วดำเนี่ยผมฟาร์มเชื่อเหอะไม่ทันมันซอมบี้แมนวับหายไปก่อน ตัวใหม่มาอ้าวเวรกรรมโบลอสมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะเข้าหลังจากซอมบี้แมน มีเจ็ดเกินมาหนึ่งใบก็อ่ะ save save ไปก่อนใบหนึ่งนะ save save ไปก่อน save save ไปได้ตัว ตัว ลิลลี่จังไม่เป็นไรอยู่กับเราตั้งแต่ตอนเปิดเกมเว้ยยังถือว่าพอได้ นะสุ่มต่อเลยครับอืม สิบใบครับสิบสิบสิบใบแล้วสิบใบแล้วเอ้ยได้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  หากเอ้ยฉันอยู่อะไรวะ ใคร เออไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวใหม่ ถือว่าเป็นตัวใหม่ก็นะ โอโอเค เหงื่อตกอะ อะไรอะ ขอแค่พี่น้องร่วมมือกัน ไปปรุงยาไปฮะไป เอ็งไปปรุงยาแล้วอย่ามาหาเราอีก เออคว่ำมือถือ ได้ไหมเอส นี่คือเหมือนเพียงเท่านั้น ตัวอะไรวะ หน้ากากหวานเฮ้ยนี่ยังไม่มีนี่ยังไม่มีหน้ากากหวาน ใหม่อุ้ยใหม่ดีใจจังเลย นี่อย่างดีนี่เอสอุ้ย สุดยอดเฮ้ยออกแล้วเหรอไวจัง แกบังอะไรวะค่าเช่นนี้ตัวอะไรวะ เกริว เกริวเฮ้ยเอาจริงดิเกริวเหรอ เฮ้ย เอส เอส อาร์ ออกแล้วหนึ่งตัวโว้ย กรีดไม่ออกด้วย โอ้โห ดีใจแล้วตัวอะไรอยากออกเลยโอ้ สุดยอดแต่ฟูบุกิยังไม่มีออกให้หน่อยก็ได้นะอ่ะจีนอสพอดี นายหล่อมากขอบคุณ เอส เอส อาร์ ออกให้ตัวหนึ่งด้วย เอาฟูบุกิมาให้หน่อยก็ได้นะอ่ะหมด เชโด เอส เอส อาร์ ออกหนึ่งตัวแต่แบบ คือแค่สี่สิบใบมันก็ออกแล้วอะแต่ยังไม่ว้าวเท่าก่อนหน้านี้นะ คือดาร์กชัยออกภายในสิบใบอะ ไม่เชื่อนี่สาบานได้เลยดาร์กชัยออกภายในสิบใบอาชูล่าก็ออกภายในสิบใบเหมือนกันคือแบบดวงดีจัดอะอันนี้ก็สุ่มเล่นมา สุ่มเล่นเดี๋ยวฟาร์มใหม่ได้เว้ย ได้เกริวมา คือ เอส เอส อาร์ เกริวนี่คือมัน คือตอนแรกเนี่ย เอส เอส อาร์ นี่อย่างเสียวเลยได้ราชาใต้ดินนี่เคลี้ยงมือถือทิ้งอะ เกริว นายอยู่ไหน นี่ไงอุ้ยเกริวกันชุบ กูได้มาแล้วโว้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เกริวมันสายพลัง เป็นพลังจิต เรายังไม่มีนี่หว่า แถมปีศาจก็มีอาชูล่าที่แบบยังไม่ได้อัพโหดอะไรขนาดนั้น เฮ้ยถือว่าดีมากนะเกริวที่ได้มา อัพรัวๆครับ อะไร อ่ะเงินหมด เวนเอ้ยกดขีดไม่ได้งั้นทะลวงแม่ง อย่า ทะลวงไป ซึม โอ้เวรกรรมเงินหมดอุ้ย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 อะไรวะ ทะลวงไม่ได้ปลดขีดก็ไม่ได้เงินหมดเว้ย เดี๋ยวไปฟาร์มก่อน เออประจำวัน เงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยตอนเนี้ยดังเจียนโก ท้าตบ ท้าตบเว้ยเกริวลอง skill มาหน่อยไหม เอามาเปลี่ยนกับบีทคิง โอ้โหนี่ขนาดเพิ่งเข้ามึงยังเก่งกว่าบีทคิงเลยอะ เกริว ได้ตัวโหดมาเฉยสุดค่อยแต่มันจะดีกว่านี้นะครับถ้าหากว่าเราได้โบลอสทุยอย่าเรื่องมาก <laughs> ไป หัวเราะโคตรชั่วร้ายอะ โอ้โหอาชูล่า แต่ไม่เป็นไรอาชูล่าเรามีเกาะสะท้อนอยู่มันตบมามันก็โดนสะท้อน เกริวลอง skill ท่าไม้ตาย อื้อแรงแรงแรงเดี๋ยวเปิดเสียงหน่อย โคยล่าไฟตบ แล้วก็ มนุษย์ใต้ดินต่อย จีนัทยิงมาโอ้โหโคตรโชคดีอะได้เกริว ดีใจจัด ทำไมมันดีอย่างนี้ โอเค สี่สิบใบได้เกริวมาหนึ่งตัวนี่ถือว่าดีมากอะ ได้เกริว ปิวปิวปิว ไอหมูตบมา ไวล่าไฟต่อยไปหนึ่งทีฮะ ไอ้ก็ต่อยธรรมดาไปเดี๋ยวเก็บพลังงานไว้ใช้กับเกริวแล้วก็ไออาชูล่า ตบอาชูล่าเราดิวะอย่าไปตบตัวอื่นดิอย่างเงี้ยโดนเกาะสะท้อนแต่สะท้อนอาชูล่าก็ไม่ได้แรงมากนะ อาชูล่าใช้หมัดไป เดี๋ยวเหลือพลังงานให้เกริวใช้ต่อ ไปเกริว หน้าปลาหมึกโคตรเท่อะ ชอบสุด ชอบสุดจัดนี่นี่อย่างเท่เท่นี่ นี่อย่างเท่ เป็นไรวะเนี่ย โอ้โหนี่อย่างชอบเลยเกริว ยิงมาจีนัทแล้วก็ โคนตบ อาชูราต่อย เอ้ยต่อยธรรมดาเพื่อลืม อ่ะเกริว skill พิเศษไป ถ้าว่าอัพแรงกว่านี้มันน่าจะแบบโหดกว่านี้นะเกริว ลาไซตบ ใต้ดินต่อยไปอีกทีนึง เอ่อจีนัทยิง แล้วก็โคนยิง อาชูล่าต่อย โอ้ยเสียงไม่ออก โอเค กรีดจัดเกินกับเกริว ไป เกริว skill หิน บิน เรียบร้อย เอา นี่ตบมาเฟล่าตบ ปีศาจต่อย ตาจีนัทอ้าว รอบหมดแล้วอ่ะ อาชูล่าคาบุโตะสุดอ่ะ คือมันยื้อได้สุดมากอาชูล่า โอเคมานังเจนโก ฟาร์มได้เงิน โอ้โห ฟาร์มเงินมาโคตรจะเยอะ อัพเกริวได้เยอะแน่ อย่างนี้เกริวเองเก่งเลยอ่ะ พูดเลยนะ พร้อมใช้งานครับ เข้ามาบอกเลยพร้อมใช้งาน <laughs> อะเกลือ ยูดัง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 โอเค อัพต่อ เรื่อยๆ เราไม่เมื่อยเราไม่เนี่ย เฮ้ยทำไมของไม่พอไวจังวะ เอริว เอ้ย เอริว เอริวอะเกริว เกริว เกริวมันจะขึ้นสีฟ้ายังวะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวเกริวมันจะขึ้นสีฟ้าแล้ว ไอ้นี่ไม่พอ ไม่พอแล้วใครแคร์ฮะ ถามจริง ไม่พอแล้วใครแคร์ พลังงานแคร์ พลังงานจะหมด ต่อยฟูบุกิปิวไป ไม่ต้องต่อยก็ได้ เก็บมาสักตัวอยากได้ ยังไม่มีอะเนี่ย เอาจริง สุ่มหลายรอบมากแต่ก็ไม่ได้ อ่ะ ไอ้นี่ ก็สิบครั้งผ่านไปดิ ไอ้นี่หมดเดี๋ยวก็ใช้เพชรซื้อเติมมา ใช้เพชรเติมมา เฮ้ยเอาอ่ะ พร้อมใช้งาน เข้ามาปุ๊บพร้อมใช้งานปั๊บโคตรชอบเกริว กดขีดความสามารถ อ้าวไอ้นี่หมด แล้วไงใครแชร์ ไปสู่ซื้อพลังงาน นี่ไง มีฟรีให้กูด้วยอันหนึ่ง หกสิบ แล้วไงใครแชร์ฮะ ซื้อต่อสิครับ รอแมวอะไร สายเปย์เว้ย ซันเดย์คุงสายเปย์ เรียบร้อย เกริว อัพสุด เปิดใช้งาน อ้าวเว้ย <laughs> เงินหมดเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เงินหมดเฉย อันนี้ก็ต่อยไป เดี๋ยวไปรับเงินใหม่ อีกรอบไปสุ่มฟรีอันนั้นอ่ะ อ่ะ ก็ท้าสู้ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เจอร้านค้าลึกลับ แล้วไง คือตอนนี้กูยังไม่จำเป็นอ่ะ นี่ไง ได้เกริวมาแค่นี้กูก็พึงพอใจละ แทงท็อปก็ไม่ได้ แต่กูได้เกริว ได้ตัวโหดกับแทงท็อปไม่เฉยเลย เอาจริงแต่ว่าผมผมว่าเกริวนี่มันค่อนข้างโหดนะ แถมไม่อยากเป็นสายพลังจิตด้วย ยังไม่ค่อยจะมีเลย ไม่ใช่ยังไม่ค่อยอะ ไม่มีเลยอะแหละ นี่ทะลวงอีกรอบ โอ้โห พร้อมใช้งาน เอาแบตหมด ช่างมันดี ตอนนี้ไม่มีอะไรจะมาขัดขวาง เอ้ย แหลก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 ทำไมมันแหลกทำไมมันแหลก ยังอัดอยู่ใช่ไหมโอเคเก้านาที พร้อมใช้งานนะบอกเลย โคตรสุดอ่ะ เดี๋ยวมันจะช้าๆ ปึ๊บ ไอ้ไอ้ขวดเบื้อข้างล่างเกลี้ยงแล้วน่ะเกลิวกินน้ำอย่างเยอะเลย ไม่ใช่ท้องแตกตายนะเขียว เกลิวท้องแตกตายน่ากลัวมากโอเค อัพต่อไม่ได้แล้วอะเงินก็ไม่พอ งั้นเดี๋ยวเราคงต้องไปเก็บเงินก่อน ห้าพันกว่าตัวอะไรออกได้บ้าง มนุษย์โคลนเนี่ยเตรียมมาออกเลยต้องเตรียมมาออกมนุษย์โคลนเดี๋ยวเกลิวเข้าแทน เกลิวมันโหดอะโอ้ พร้อมใช้งานโคตรแป๊บเดียวมาแบบ สุดยอด free item อ่ะนี่เงินเก็บมา รีบเงินมา ขออนุญาตพักชมโฆษณาสักครู่ เอาละครับมาใหม่อีกรอบนึงเห็นไหมเงินเด้งมันแล้วโคตรจะเยอะอะโอเคมาอัพเกลิวต่อต่อจากเมื่อกี้เลยปลดขีดต่อนะก็ปลดไป คือกูปลดนัดเดียวเงินกูหมดเลยเกลิว ไงปลดล็อก skill passive เกลิวอัพต่อไม่ได้แล้ว ไอ้นี่ก็โอ้โห ท้าสู้ลงยิมเมียเอา ตบรัวไป ปิ้วปิ้วปิ้วอ้าวปิ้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 วเออครบทันที พร้อมใช้งานบอกเลย เข้ามาปุ๊บพร้อมปั๊บ ผ่านสิบ แจ้งเตือนไม่มีกูซื้ออีกรอบได้เว้ยเพชรเยอะ อันนี้ไง มาตบต่อ ตบต่อไม่รอนะจ๊ะตบไปเรื่อยๆโอเค วิ่งพอแล้วต่อมาก็อันนี้ ไกลเราพึ่งนายเยอะมากอะบอกเลย ต่อยไปเรื่อยๆ โอเค พลังงานหมดไปซื้อเพิ่มนะครับรอแมวอะไรล่ะรับพลังงานมีฟรีให้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงมีฟรีให้อันนึงก็รับมาอ่าขอบคุณมาก สู้กับมนุษย์โคลนนิ่งต่ออัดกับมันไปเรื่อยๆปิ้วปิ้วมนุษย์โคลนขี้แตกต่อมาก็ มาเก็บอันนี้ ท้าสู้ท้าสู้ไม่พอก็ซื้อสิครับรออะไรเราเอาเวนเพชรหมด จะพอไหมวะ จะพอไหมเนี่ย ปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยพออยู่พออยู่ เฮ้ยพออยู่ เจ็ด เฮ้ย เจ็ดแล้วแปดเก้าสิบต้องหวังให้มันได้แบบเด้งเด้งสองให้สักอันหนึ่งอะขอร้องขอร้องเด้งให้หน่อยอ้าไม่เด้งให้กูด้วย เออร้านค้าลึกลับ สวยต้องการใบอะไรวะเดี๋ยวไปดูอีกรอบ ใบบวกสอง ไม่มีขาย ไปหาละใบบวกสอง ใบบวกสอง market ธรรมดา โอ้โหใบบวกสอง ใบบวกสองโน่ดุดเอาเศษแท่งท็อปซื้อมา ใบบวกสองเดี๋ยว นายจะทำอย่างนี้กับเราได้อย่างไรนี่ ใบบวกสองโซนการ์ด โซนรายวัน โซน costume โซน เฮ้ยกดรับกดรับ ใบบวกสองโอ้ไม่ให้กู มันน่าไม่น่ามีแล้วมั้งเติมเงินคูณสอง ชนิดอุปกรณ์นู่นนี่นั่นไม่น่ามีอ่ะใบบวกสองที่ไหนวะ ต้องรีบหาโดยด่วน
นี่เขาให้พี่หนึ่งหรือเปล่า
คู่มือมือใหม่
ที่แม่บอกเมื่อกี้
ไอ้นี่รับไม่ให้ใบบวกสองกูด้วย
ได้ได้แค่อะไร
อ่ะนี่ได้เงิน เวแล้วไงเนี่ย
คือผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าคนไหนคือนิติ
เดี๋ยวอะไร อุปกรณ์ อ๋อรู้ตีบวกผมตีบวกทุกมูเมง อะไร อัพดาว ก็อัพกูสิว่าเราแมวอะไรเรา
มีหมูไปแล้วหกแล้วก็ไก่อีก
เสร็จแล้วก็ต่อมาเกริว
อันนี้ไก่หรือหมู
จะเอาไงกับมันดีวะเนี่ย
ไก่มีแค่สี่เหรอ โอเคทำทีละหกอันห้าอันแบบนี้
คืออันนี้ไงลืมอัพ skill มันก็ว่าทำไมมันดูอ่อนๆ โอ้โหเวรกรรม ความเทพทูนี่กลายเป็นหายนะ ไม่น่าเลย เออไม่ใช่เทพทูดีวะความเปนู่นนี่นั่นกลายเป็นหายทะเอ้ยหาย หมูกระทะตุ้ย ตบปากตัวเองที ท้าสู้บอสเออไม่ใช่ท้าสู้บอสมันต้อง ท้าสู้ราชาไม่น่าใช่ท้าสู้หาหน้าบุกไม่น่าใช่อ่ะเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวประจำวัน อ่ะตั๋วยังมีอยู่ อ่ะตั๋วเหลือใบเดียวก็ได้วะ นี่เกลิวกันซุป เกลิวกันซุป เพื่ออัพเองโดยเฉพาะนะเกลิว นะเองต้องช่วยเรานะ นะฮะเกลิวช่วยกันหน่อย นายอ่ะ เดี๋ยวลอง skill ปกติของไอเกลิวด้วยดีกว่า skill ปกติมันคืออ๋อ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มันต่อยเกลิวเราเหรอกล้าเหรอไอหมูเวน ไอหมูไอหมูนรก ไอตัวนี้ไม่เห็นมีในสุ่มเลยไม่ drop ด้วยโอเค โอเค อาชูล่าคาบุโตะใช้หมัดอาชูล่าไปปุ้ยปุ้ยที่แตก คือเหตุผลที่ผมอัพมนุษย์โคลนเนี่ยเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งสายฮีโร่แล้วก็สายปีศาจเลย เนี่ยสายปีศาจก็มันวางได้สายฮีโร่ก็มันวางได้เหมือนกัน นี่ไงอัดไป อัดไป เก็บเงินเอาเงินอย่างเดียวอย่างนั้นนี่ สิ่งเดียวที่ยังพออัพได้น่าจะเป็น skill ของไอเกมอยู่อ่ะ อืม อืม ไวล่าตบพลังไม่พอด้วย ไอ้นี่ตบไป คลิกเก็บเงิน ทีนักยิงธรรมดา ไอ้นี่ก็ยิงธรรมดา เสร็จแล้วก็ อาชูล่าหมัดอาชูล่า เกริวใช้พลังจิตเอ้ยพลังหิตพลังจิต โอเค ตึ๊ด กอริลล่าต่อย ปีศาจตบ จีนัสยิง โคลนยิง ชูล่าต่อย เกริวพลังจีดโอเคเนอร์ทำไมวะเนี่ย เออ ยิงเอ้ยยิงว่ะตบไป อืมต่อยไปอีกทีนึง เย่รอบหมด ดวลสำเร็จผลท้าสู้ เรียบร้อย damage ทำไปก็กระจึ้งนึง เกริวยังไม่ได้ค่อยอัพอะไรมากมาย นี่เงินที่เพิ่มขึ้น มาเกริวเรามาอัพนายต่อดีกว่า skill ฝึกฝนไม่ได้ไปรับปุ๊บ นี่เอาไอ้นี่ก่อนอัพต่ออัพอัพอัพทะลวง อัพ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  ทะลวง ทะลวงเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะทะลวงไหมก็ยังไม่ได้อัพ ทะลวงเหลือไอ้ใบบ้านี่ ห้าสิบเพชรกูจ่ายได้อยู่ นี่อือผ่านครั้งเดียว ก็ยังพอได้ อันนี้ไง skill กด Q ตัว เฮ้ยหกพันกว่านี่ หกพันเก้าร้อยเฮ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วเกริวเก่งแล้ว นี่ไงเกริวเก่งแล้วเว้ย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเกริวมาแทนมนุษย์โคลน แต่ใน เอ็กซ์ พี มันยังไม่เต็มอ่ะให้มันเต็มก่อน แบตเหลือเท่าไหร่โอ้โหแบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่างมันเพื่อผู้ชมเราทำได้เว้ย คลิปนี้อาจจะไม่มีการเอาเกริวไปสู้นะเอาจริงก็สู้ไปแล้วนี่หว่าโชว์ เราเร่งต้องรีบต้องรีบอัพทีละพันนะ โอเคเสร็จ เกริวเก่งขึ้นเยอะเลย บอกว่าชนิดนี้คือเข้ามามึงพร้อมใช้งานเลยเกริว โคนเกดาว โคตรสุดอะสวยงามนี่นี่สวยงาม โอเค เออ เอาจีนอสสลับกับเกริว เอา เออเกริวอยู่นั่นน่ะถูกแล้ว เอาอาชูล่าอยู่ตรงกลางเพราะชูล่ามันสายแท้งแบบสะท้อน เกริวยังไม่ได้ใส่ของให้มันเลยนี่หว่า โอ้โหเพิ่มมาพันกว่า ไอ้นี่ไงเกริวยังไม่ได้ใส่ของโอ้โหมันเก่งกว่าจีนัทเลยมึงเข้ามาพร้อมใช้งานของแท้ ไอ้ของแท้ป่ะของแท้ อัพไป เพิ่มพลังมาอีกหกสิบกว่า อุปกรณ์ ให้เกลูมันสายอะไรดีวะ สาย สายป้องกัน นักรบเนี่ย สายนักรบ ป้องกันความเร็ว อันนี้กางเกงนักรบไม่มีด้วยงั้นก็เอากางเกงต่อสู้ใส่ไป ต่อมา รองเท้ารองเท้านักรบ รองเท้านักรบ เย่ไม่มีแล้วงั้นก็ ใส่รองเท้า นักดาบ รองเท้านักดาบ รองเท้ามัธยมไปก่อนดูเท่ดิ เสร็จแล้วก็ให้มันใส่หมวก หมวกก็เป็น เนี่ย ป้องกัน คือความเร็วทำไมความเร็วมันน้อยอย่างวะเกริว โอเคนู่นนี่นั่นก็หมดแล้วนะอันนี้ไงเกริว จัดทีมดูดิ เกริวเร็วสี่ก็ยังพอได้นะ โอเคเกริวกันชุบ พลังเราเพิ่มขึ้น เราอยู่ที่เท่าไหร่วะนะโอ้โห ถือว่าเรากระจอกอยู่ เอาแล้วครับก็สำหรับ ดูนะ <laughs> เอาแล้วครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเฮ้ยแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ยังไม่ได้จะกล่าวเสร็จเลยเก็บก่อน อ้าวเอาจริงนะกล่าวจริง ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ เห็นแล้วมันอยากรับอ่ะฮะดูของที่ได้มาดิ อ่ะตัวอัญเชิญใหม่ยังไม่ใช้มีปัญหาเปล่า เอาแล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ทุย เอาแล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ อยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ยและกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ปิดไงวะ